จังหวัดยะลาค่ะจัดพิธีพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติลูกเสือจิตอาสาพระราชทานและพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามลูกเสือจิตอาสาพระราชทานครั้งที่สอง ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเอ็ด อำเภอรามันจังหวัดยะลา นายอำนาจชูทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานในพิธีพระราชทานเครื่องเชิดชูเกียรติลูกเสือจิตอาสาพระราชทานโดยมีจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ บุคลากรทางการศึกษาในจังหวัดยะลา ผู้กำกับจิตอาสาพระราชทานและลูกเสือจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมในพิธีโดยกิจกรรมในครั้งนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานหลักสูตรและพระราชทานตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานแก่บุคลากรทุกสังกัดทางการศึกษาในจังหวัดยะลาจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด คนเพื่อส่งเสริมให้ลูกเสือและบุคลากรทางการลูกเสือน้อมนำโครงการจิตอาสาพระราชทานมาเสริมสร้างจิตสำนึกความเป็นพลเมืองที่เข้มแข็งและบำเพ็ญประโยชน์อย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
ทั้งนี้เพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานหลักสูตรจิตอาสาและตราสัญลักษณ์ลูกเสือจิตอาสาพระราชทานแก่คณะลูกเสือแห่งชาติ และเป็นการประชาสัมพันธ์โครงการจิตอาสาพระราชทาน ให้สาธารณชนได้รู้จักทั่วประเทศ นอกจากนี้ยังมีพิธีทบทวนคำปฏิญาณและสวนสนามลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน โดยมีผู้เข้าร่วม หนึ่งพัน คน จากสถานศึกษาในพื้นที่จังหวัดยะลา
กิจกรรมที่เกิดขึ้นเนี่ยก็จะส่งผลต่อ การ มีจิตสำนึกนะคะในพระมหากรุณาธิคุณและการ พยายามที่จะทำประโยชน์ให้กับ สังคมนะคะซึ่งเราก็เห็นว่าเป็นกิจกรรมที่จะนำพาและส่งต่อไปสู่นักเรียนผู้เรียนของเราในลำดับต่อไปที่จะได้พัฒนาในเรื่องของ จิตอาสาและการทำประโยชน์เพื่อคนอื่นเพื่อสังคมและเพื่อประเทศชาติค่ะ